ใช้อำนาจความโสดครั้งสุดท้ายไปด้วยกันกับหนุ่มโสดคนต่อไป
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเต้ยสวัสดีครับเต้ยสวัสดีครับอุ๋ยสวัสดีครับโมเมสวัสดีครับบอลลูนสวัสดีครับส้มส้มสวัสดีครับมิวก้อยสวัสดีครับฟิลลี่สวัสดีครับหมวยเล็กนะครับสวัสดีครับเนยสวัสดีครับ ป้าอ้อยสวัสดีครับป้าอ้อยสวัสดีครับโนครับ เดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวแวะมาสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับแยมสวัสดีครับโอ้โหตัวสูงมากเลยสวัสดีครับลูกเกดสวัสดีครับสวัสดีครับหมวยครับผมสวัสดีครับมิมิวโอ้โหสูงยาวเขาดีสวัสดีครับลิต้าครับสวัสดีครับพลอยฝนสวัสดีครับปานตะวันครับสวัสดีครับนกครับสวัสดีครับเหมียวครับสวัสดีครับปิงปองสวัสดีครับไม้น้องไม้สวัสดีครับไม้ สวัสดีครับพลอยสวัสดีครับผม สวัสดีครับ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 
เอ๊ะ แหม
เพื่อน
ตลกซะด้วยตลก
แม่
ครับ
ซะด้วย
มันเหมาะกับมาเป็นคนสุดท้ายของซีซั่นจริงๆ
ครับผม
โอ้โห
ค่ะจะกลับเลยไหมล่ะคะ
แย่ยังเดี๋ยวก่อน
ยังครับ ยังครับ
เหมือนมีธุระค่ะ
อ๋อไม่รีบไม่รีบครับ
มองไปรอบๆตัวนี่เป็นบรรยากาศที่คุณใฝ่ฝันที่อยากมายืนไหม
คือต้องบอกว่านี่เป็น พลังชีวิตของผมที่ผมมีชีวิตอยู่ตรงนี้เลยครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทั้ง30คนนะครับพี่แม่ครับ
สาวๆแต่ละคนเนี่ยเหมือนฐานอันคลายของเขา
ครับผม
บางคนไฟเต็มนะอย่างป้าอ้อยเนี่ยเหลือขีดสุดท้ายแล้ว
ครับผม
งั้นเอาเป็นว่าให้ป้าอ้อยเก็บไว้เติมพลังชีวิตตัวเองเถอะ
หนุ่มโสดแนะนำตัวเลยดิ
สวัสดีครับ2ครับนพเก้า โกเจริญกิจครับปิดไฟใส่ผมไม่เป็นไรแต่อย่าปิดหัวใจที่ผมเตรียมมาให้ก็พอครับผม
เอาล่ะและนี่คือผลของสิ่งที่คุณเตรียมมานะ
เอาสิ
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
นี่ไง นี่ไง
มิ้วคุณก็เป็นสาวโสดอีกคนหนึ่งที่ปิดไฟเป็นว่าเล่นสารภาพกับผมเลยว่าคุณไม่ได้ทิ้งทวน
ไม่ได้ทิ้งทวนค่ะ ถึงเขาจะพูดมากดูเป็นลิงดูซนดูอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้เดี๋ยวครับ
เนี่ยเหตุผลเนี่ย
คุณมิ้วใจเย็นนิดนึงครับผม
ถ้าเป็นต้นซีซั่นน่ะตายแล้ว
อ๋อครับผมครับผม
ปิดไปแล้ว
แต
โอ้ขอบคุณ
่
โดยรวมเขาดูน่ารักดีน
ครับขอบคุณครับ
น่ารักค่ะดูน่ารัก
ะ เขาเก็บรายละเอียดนะดูชื่อเขาแบบสวัสดีครับมิวอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับไอมี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อเขาเรียกชื่อด้วยเขาเรียกชื่อคุณด้วยป่ะเรียกชื่อป่ะ
เรียก ทุกคน
เรียกชื่อทุกคนโอเค
มันก็ร้อนพูดเลย
ฮะ
พี่แม่แล้วเป็นผู้ชายเราต้องทำความรู้จักกับสาวๆครับผม
ใช่ถ้าเป็นต้นซีซั่นนะโอ้โหเรียกชื่อทุกคนเลยหยอดไปทั่วโปรยไปทั่วนี่หนุ่มโสด
ครับ
30 คนเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทิ้งทวน
ฮะ
มาสิครับพวกเราชาวไทยทำความรู้จักผู้ชายคนนี้สิครับแล้วดูซิว่า30ไฟที่เขายังมีเขาจะรักษาไม่ได้แค่ไหนเพราะว่าสาวๆจะใช้อำนาจครั้งสุดท้ายปิดตอนไหนก็ได้
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับนพเก้าโกเจริญกิจครับชื่อเล่นชื่อ2อายุ32ปีอาชีพ VJ และพิธีกรอิสระครับนิสัยส่วนตัวครับเป็นคนที่บ้าๆบอๆฮะบ้าบอขั้นไหนอะฮะก็ทำอะไรโดยที่ไม่ค่อยอายครับถ้าเกิดหยาบๆคือก็ค่อนข้างที่จะหน้าด้านนิดหน่อยฮะสามารถทำอะไรได้ในที่แบบสาธารณชนนะฮะอย่างเช่นถ่ายคลิปตลกตลก วิธีการเรียกเช็คบิลอย่างถูกต้องต้องแบบนี้ครับ Check bill on the table โอ้โห907 บาทเนี่ย โอ้โหเงินทอนเต็มไปหมดเลยอ่ะเงินทอนทั้งนั้นเลย มันเปิดได้ยังไงอ่ะ ใครถ่ายคลิปให้เหรอฮะก็คนที่ไปกับผมฮะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นหลานเป็นแฟนหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่รอบตัวมันถ้าเกิดผมบางทีผมไม่รู้จักแล้วก็มันเหมือนเหตุการณ์ว่าเฮ้ยมันต้องถ่ายแล้วผมก็พี่ครับ ช่วยถ่ายให้หน่อยครับฝากถึงสาวๆทั้ง30คนนะครับผู้ชายดีๆหายากแต่ถ้าเกิดผู้ชายปากมากอะผมเลย ถ้าชอบเปิดไฟไว้นะครับ
อ้าวรับไม่ได้กับผู้ชายปากมากก็ถ่ายคลิปด้วย
3 คนดับไฟไปผมไม่ใช่รับไม่ได้หรอกอายคนเวลาไปกับมันน่ะ
เออ
ครับผม
มีเรื่องอะไรที่อยากจะถ่ายคลิปไหม
ครับ ครับ
ผมหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายถ่าย 5 4 3 2 ปืด
ครับ โอ้โหน้าเน็กนี่น้าเน็กตัวจริงนะครับเนี่ยไม่เคยเห็นน้าเน็กในทีวีครับ
<laughs> โอเคโอเคโอเค ผมกระทืบโทรศัพท์ทิ้งไปละโอเค
ครับผม
นี่คือความเป็นเขานะฮะเจตนาก็คือสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับคนรอบข้าง
ฮะ ครับ
ป้าเห็นข้อเสียอะไรของเขาไหมหรือการถ่ายคลิปสนุกสนานเฮฮาเนี่ยป้าไม่ถือสา
ไม่ถือค่ะชอบค่ะ
โอเค
เพราะเป็นคนไม่อายคนเหมือนกัน
<laughs> คือใช้คำว่าเป็นคนกล้าแสดงออกเหมือนกันดีกว่าเป็นคนไม่อายคนเหมือนกันนะคะ หนุ่มโสด27 คนอยู่กับเรา ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบสร้างเสียงหัวเราะสนุกสนานแต่ผมเชื่อว่าคนอย่างเราเนี่ยมันจะมีด้านหนึ่งที่เราเก็บซ่อนไว้เราเอารอยยิ้มเอาเสียงหัวเราะกลบเกลื่อนมันไว้ ผู้ชายคนนี้เขาก็กลบเกลื่อนความรู้สึกเหล่านี้ไว้ ความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงผู้ชายตลกสนุกสนานเฮฮาแบบนี้ชีวิตรักเขาเป็นยังไงลองดูดับไฟได้ทุกเมื่อ
เชิญเลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดความบันเทิงของ Take Me Out สักตอนอย่าลืมนะคะ กด Subscribe ตรงนี้ด้วยค่ะ
และความสนุกสนานแบบ uncensored มากมายแต่ถ้าจะเข้าถึงได้ต้องกด Subscribe เท่านั้นครับ
เชิญเลยค่ะ